ที่เห็นนี้จะเป็นปั๊มลมแบบพกพานะครับ นี่ตัวเล็กกระทัดรัดนะครับ ของ Maybuck นะนะครับ ตัวนี้เลยนะครับ เป็นของแบรนด์ญี่ปุ่นแท้นะครับ ก็เติมได้ทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์จักรยานแล้วก็ลูกบอลรวมถึงอุปกรณ์เติมลมนะครับพวกเบาะลมต่างๆ เติมได้หมดนะครับ ก็ตัวนี้จะเป็นตัวเล็กน้องเล็กสุดนะครับ จะเป็น ใช้ได้เฉพาะการเติมลมนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉายตัวนี้ด้วยนะครับ การชาร์จไฟก็ชาร์จแบบ Type C แบบนี้นะครับ เขาจะมีพอร์ต Type C มาให้แบบนี้เนาะนะครับ จะมีหัวเติมลมนะครับเนี่ยเติมหัวลูกบอล เติมหัวเบาะลมต่างๆนะ อันนี้คือสเปคครับ พวกกระแสไฟแรงดันไฟเนาะ แล้วก็ พวกแรงดันต่างๆแบบนี้นะครับ ฟังก์ชันการใช้งานนะครับ จะเป็นหน้าจอ แอล อี ดี แบบนี้เนาะนะครับ แล้วก็สามารถเลือกฟังก์ชันนะครับ ตัวนี้เห็นไหมครับ จะมาที่สามารถที่จะเลือกเติม รถยางรถยนต์นะครับ มอเตอร์ไซค์จักรยาน แล้วก็พวกลูกบอลต่างๆนะครับ จะมีให้เลือกนะครับ แล้วก็เรื่องของหน่วยการวัดแรงดันลมนะครับ นะบ้านเราก็ใช้ พี เอส ไอ เนาะ สามารถปรับตั้งได้แบบนี้นะครับนะแรงดันลมนะครับ บวกลบนะ ก็เดี๋ยวผมจะใช้อยู่ที่ จักรยานเล็กๆแบบนี้นะครับ จะใช้อยู่ที่ สามสิบห้า พี เอส ไอ นะครับ การใช้งานก็เราก็เปิดจุกเติมลมนะครับ แล้วก็ใช้สายแบบนี้สวมเข้าไปเลยนะครับ แล้วก็ กดลงนะครับ เพื่อล็อกเนาะนะครับ กดปุ่ม power นี้นะครับ เมื่อถึงค่าที่กำหนดนะครับ เครื่องมันก็จะตัดการทำงานเองอัตโนมัตินะครับ เราไม่ต้องไปกด stop อะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ถอดเอาเลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นเครื่องเติมลมพกพาที่ใช้งานง่ายนะครับ ตัวเล็กแบบนี้เนาะนะครับ หากใครสนใจเดี๋ยวผมจะปักตะกร้าไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอแล้วก็ในคอมเมนต์ไว้ให้นะครับ